คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟน ที่ไปรับที่บันแฟน มันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
โอ้ทางแนวไฟคั่วตัวเนี่ย
ที่นี่ตัวนี้จ้ะ
มากินหอมมา
โอ้เอาเลยโอ้แต่บักฮุ้งว่าเป็นแต่แซ่บเนี่ย
ตำบักหุ่งทุบอันน้ำไม่รวมต้มปลา
อิหยังหัวหน้าโอนเงินจ่ายค่าตัดหญ้ามาให้บ่
เอา
ไม่เสียออก
อะไรครับโอ้สวัสดีครับบ่อันเติมอะไรกับเพิ่นครับ
บ่ว่ามันหัวหน้าเอ็ดโอนเงินค่าตัดหญ้าคือว่ามาค่าตัดหญ้าใช่ไหมจริงๆแล้วคือว่าเราสิจ้างเจ้าไปตัดหญ้าอยู่
ฮะ บ่เพิ่น ครับ มันคนละคนละจ้าง
คนละส่วนบ่
ครับคนละจ้าง
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยพระเอกเด้พี่พี่น้อง
ฮะ
พระเอกนี่
พ่อเอกมือนี้ปีนี้
ออกจากสามเดือนว่างแล้ว
ออกจากทำเจ็ดว่างปีนี้สิล่ำครูกับนางเอกหน่อยอยู่
เออ ไปดังคู่กับเสียงอีทรงแล้ว
เนี่ยอันจะว่าจะได้เกิดได้
ไปรับงานวิ่นเลยผมตามไปที่สุดยอดเลย
อันจะว่าจะได้เกิด
อะไรกัน
ตามรับงานทั้งสามเดือนว่าง
เออ
เริ่มกันขนาดอย่างนี้รวมไหมตามไปที่ให้ตอนนั้นเลยเดี๋ยวนี้
เออ ถึงสิไปตัดหญ้าพร้อมนี่
ตัวนี้อัน
โอ้นี่วะ
ต้องเส้นต้องอันเส้นสัญญาดินี่
เออ
ว่าตอนนี้หามือยากนี่เส้นสัญญาจองตัวเลย
ต้องจองมัดจำไว้นะ อันนี้คั่วนะครับผม
เดี๋ยวเราไปที่ของพระเอกฟุกมันไปตั้ง
ถาก่อนครับเพชรโสเก่งสิกลับมาอีกจักหน่อยล่ะเดี๋ยวสิกู้เพชรโสเก่งไว้อยู่คณะเพชรโสเก่งอยู่นี่กำลังร่วมทุนอยู่
บ้านของโก้น้อยกับจ้างมาเลยดิ
อืม จ้างไว้แล้วอันวันที่เจ็ดรับเชิญกูน้อยอยู่
แม่นผมตั้งไว้ที่ไหนเนี่ยมาบอกว่าแล้วโก้น้อยมาบอกแล้วว่าตั้งไว้ที่ไหนได้มัน
โอ้ยสิซื้อตัวไปอยู่เพชรโสเก่งนะพระเอก
ฮะ
เย้าค่าตัวได้เด้อที่ซื้อง่ายจากเสียงยิ่งทรงมาอยู่
เอา
เนี่ยเนี่ยมา
เพชรโสเก่งนี่
วงใดตัวก็สิไปวงนั้นดีเดี๋ยวนี้
เออวง
ดี
ยังฝาก
นี้ไฮไลท์ไปวงนั้นว่าสันไป
เออ
โอ้
เออ
ช่วงนี้ก็คือว่าวงนี้ไฮไลท์ไปวงนั้นอย่างเดียว
ไปวงนั้นตัว
วงนี้ไฮหน่อยจังว่ากัน
จังว่ากัน
เวทีสามคณะนี่ออกแบบมันคนละแบบเลย
อืมอันของกูหน่อยนี่ไล่เงาเอาไล่เงาอย่างเดียว
ไรเงาไรเงาแม่นแบบเบิ่งแล้ว
กูว่าสิแบบมันนั่งประกวดว่าเถอะ
น่าบอกว่า
เออนั่งประกวด
มีแต่เวทีประกวด
เดี๋ยวเราเบิ่งของพระเอกฟุก
เพชรสัวจริงเอาบักรุ่นติดขอบของน้ำเลยครับผมเอาแบบไล่คางกว้างๆนี่สินะ
ไรหากัน
โอ้
บ่เน้นเงาเน้นเน้นกว้างเลยนะ
เล่นกว้างเนาะ
เอาแล้วอันของอันนี้เดพระเอกใหญ่เสียออกนี่เด
ยังท่านได้เปิดเครื่องมือนี่หากินน้ำ
เออ
หากินได้แค่วันนี้
หากินน้ำข้าเจ้ากัน
วันเออบ่มี
มากินน้ำเจ้ากัน
ทุนเขาสิไปครับปานนั้น
เออกามาได้ทุนได้รอดกันจะกี่ไปเปิดคณะไหม
ยังท่านได้ทุนอยู่
เออ
ของพระเอกพวกนี่ของก้นไม้ก็บ่แพงเลยไม่ใช่ของบ่แพง
เออ
เออ
แต่ว่าของของพระเอกว่าอันว่านี่ต้องเอาแพงนิดหน่อย
เอาเพียงกันหน่อยค่าอะไรเพียง
บ่แพง
อืม
ตาไหลๆเนี่ย
สิกล้าขาแข็งก็ดีก่อนว่าติ
เดี๋ยวสิเฮ็ด
อืม
อืม
คือว่าของพระเอกอ้องนี่เพิ่นเว้าเหล็กซ้ำหมู่นะเพิ่นต้องการเหล็กใหม่
บ่บ่บ่
แม่นเด็กไม่เยี่ยมเลย
เหล็กใหม่ออกจากกูดังเลยนะ
แม่นครับ
ไปฝอกไปไฟกี่เฮ็ดไหมแบบ
ทำไมว่าเลย
เออ
แล่นลิดๆๆๆเลยดิ
ว่าล่ะ
เออ
เออ
ไว้ฟังไว้เด้อหัวหน้าสามเดือนว่างเด้อคลิปนี้เป็นพยานนั่น
ไปไฟสิเฮ็ดแบบแล่นเลยดิ
เออ
นี่คนถือไปแล่น
เออ
แล่นไปแล่นมา
เตรียมไว้รถเดี๋ยวนี้หัวหน้าสามเดือนมากับเสียงอีทรงเดี๋ยวนี้ก็คือแบบพระเอกกำลังอัก อักทุนเตรียมเสียดวงเองจังซี่นะ
ครับอักทุนอยู่
เออ
เล็กบอกอย่างเดียวแกะกล้องเลย
พระเอก
เออ
ฟังอย่างเดียว
นี่พร้อมที่มั่งสัญญาอยู่ตลอดเวลาเลยเด้อผู้ใดก็ได้
เออ
เออ
ว่าเล็กนี่ผมจะสั่งไว้ให้โดยตรงเลยเล็กอ่ะ
นี่นี่ว่า
บ่ลาพระเอกก็นี่ล่ะ
พระเอกว่า
เอา
ผู้ใดดีผู้นั้นอยู่นำได้เหมือนว่าที่
ก็คือว่า
ไม่เฮ็ดไปยากกว่านี้
วงใดให้หลายไปวงนั้นนะ
อืมไปวงนั้น
สื่องูเห่าตัวนี่วะ
เออ
ได้ยินว่าสั่นหลักเลยว่า
กะว่าได้เงินพอแล้วก็จังสิเปิดวงเองจังซี่นะไปวงหลายแล้ว
ถ้า
พร้อมที่จะหักหลังตลอดเวลาเด้อผู้ใดก็ได้
ห่วยห่วยห่วยคู่หูไปไสก็คือบ่ได้เห็นโดนล่ะคู่หู
ให้โทรแล้วไปโทรแล้ว
มาหาแหม
โทรหาผมแล้ว
โทรหากันล่ะบ่เราไปไส
โทรหา โทรหาผมเลยโทรถามคุยกับเสียวอ่ะ
มาหาอยู่บ้าน
คุยกันในบุญ
บ่เอาคือเมียบ้าน
โอ้เพิ่นไปรับรถแห่ตัว
โอ้รับจอบรถเฮียติอะนี่
รับเจ้ารถแห่ลำซิ่ง
โอ้
รับจอบเคียงเสียงน้ำวัดเนี่ย งานเพิ่นหลายช่วง
บ่บ่มานะบ่มาหาติปีนี้
บ่บ่ครับ
ปีหน้าบ่มาบ่
ปีหน้ามาอยู่
โอ้ปีหน้ามาอยู่
เปิดฤดูกาลบุละ
เปิดฤดูกาล
โทรมาหาผมเหมือนเอาพอดีเดี๋ยวอยู่นี่คุยกับเดียวด้วยเหรอคุยกันโอ้ยยังไงบ่ถึงเหมือนว่าที่นี่มารถแฮวสั่นเออ
รถแห่รถแห่ไอ้
โอ้
อ้าวเพิ่งกินครับ
นี่พี่น้องตำหุ่งเป็นตาแซ่บตาแซ่บข้อยไปซื้อมื้อเช้าข้อยกินสองคำข้อยฟาดทิ่มเลยบ่แซ่บคักเพราะว่ามันตำใส่แต่กระเทียมมาตำหุ่ง
ได้หลายมันขิวจ้ะ
เออโพดกระเทียมหลาย
งานขิว
ตำบักหุ่งแต่ตื่นน้ำลำบ้านนอกเฮานี่สิแซ่บกว่า
แม่นอีหลี
ปลาแดกมันปลาแดกนุง
แม่น
ถ้าขึ้นไปทาง
โอ้
อุบลนี่ปลาแดกนุงนี่บ่
ที่ของข่อยต่ำอยู่เนี่ยบ่ได้ใส่กระเทียมเลย
ฮะ
กระเทียมบ่ได้ใส่
แต่ว่าทางโซนติดโขงติดหยังนี่สิเป็นแบบนุ่งเดะแต่ว่าอยากเค็ม
ใช่ป่ะ อืมใช่ป่ะ
จักหน่อย
อันนี้มันใส่เนี่ยเนี่ยใส่หก
อืม
กินแล้วก็ใส่ปาก
โอ้
โอ้
หมอลำดังติดสาย
โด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 
งานเขางานเขาแป๊บนึงงาน
โอ้โอ้
เอา
ปาด
ผู้ใดล่ะโทรหามันหลายอีเด้อ
บ่แม่นหัวหน้าคณะใหม่ติบัดเนี่ย
ยังมีประเด็นอยู่เมื่อคืนเหนียว
อือ
ป้าดบุญมาขัดโทรหาดีโดเลยเมื่อคืนเนี่ย
อืม
เอาเสียโดโอ้เดี๋ยวเพิ่งย้อนมือขึ้นนี่
ไอ้
ว่าบ้างวะ
ไอ้แอดดี้แฮ่งติดต่อยากเด้อเว้าซื่อๆซะ
เดี๋ยวว่าหักได้ตีมือขึ้นนี่
เอาบักดูเมียล่ะบ่
นี่เหรอ
เมียเมื่อนบน
มือก้อนบ่
ตีหนึ่ง
เมียกับเพิ่นเดียวบ่
เดี๋ยวยังไม่โตโดไปยังขึ้นเลย
อ๋อ
เอาขึ้นเลยสดครับกลับเลยเดี๋ยว
โอ้
แม่นแม่น
โอ้ ที่ว่าอั่นผู้ใดก่อเข้าโรงพยาบาลไทพี่น้องมันบ่คือผู้ใดเข้า
เออแม่น นอนอยู่นี่แหละตีหนึ่งกลับเลยนี่ว่ากลับกันเท่าไหร่วะ
<laughs> ว่าน่ะโอ้ย
นี่แหละครับ
เออ
เจ้าภาพโทรมาแล้ว
ว่าน่ะ
นะครับ
หมู่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานตัวมาเอิ้นว่าส่วนไป
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานโทรมา
ม
งาน
อีเดี๋ยวีไปกุกอยู่โต๊ะงานดิ
เออ
งาน
ม
งานบางีคนเดียว
บาดนี้ สามเหรียญว่างกับเสียงอีทรงนี่ซีดซ้ายว่าส่วนไป
อันนี้โทร ครับ อันนี้โทรมาจะเขาหาผัว
อืมแกเขาหาบัว
อืมผัวเสียไปใช้บุญเนี่ย
อืมแสดงว่าเดี๋ยวนี้นี่ เก็บไว้อยู่ว่าว่าสีว่าทอตัวว่าถอนตัวหัวหน้าเสียงอีทรงกับสามเหรียญว่างอยู่ว่าว่าทรยศจังซี่นะ
บ่บ่บ่
ก็คือว่าคันเงินพ่อนี่ก็คือว่าหนีอย่างเดียว
ครับตอนนี้ ช่วงหาเงินอยู่
อ่า
ก็ได้ไปขึ้นวงเพิ่นอยู่
อาศัยวงพื้นซะก่อน
ครับ
เร็วๆนี่เจอกัน
ครับ
เสียออกลุ่มน้ำไหล
แต่เบิ่งแต่เบิ่งไปที่มันเด้ออลังการเลย
อืมโอ้ย
มากำลังออกแบบไปที่ให้อยู่เนี่ย
สิบแปดห้องวันนี้ไปที่เสียออก
อันนี้ก็ อันนี้เสียงอีทรงมาเนี่ย
เอ้ยผมนั่นเชียงอีส่งครับคณะผมนี่
โอ้ปาดปาดปาด
แกเอาไปไหน
คือบ่ได้บ่จังมา
มาไทยคะติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
อืม โอ้ย อีลิขสิทธิ์ไงนี่ละนี่ละเหตุผลกูบ่อยากนอนสำนักงานกูย้านมันอำกูว่ากูบ่ไว้ใจมึง
ยะ
โอ้เพชรลำเพลิน
โอ้นางเอกอันนครสันดังนี่ผู้นี่
ย้อนยุคย้อนยุคทีมย้อนยุคว่าซั่นห่วยเฮาย้อนใส่แค้น <laughs> ย้อนใส่เพลงครับ
เสียออกเสียออกก็ใส่ล่ะ
ปื๊ดพี่น้องมีแต่ผู้คักๆมาเนี่ยหานเกี่ยวพลาสติกเพิ่นก่อน นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องจะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เนี่ยเด้อพี่น้องครับผม。